ผู้หญิงคนนี้ถูกคุกคามและขู่ทำร้ายร่างกาย แถมเธอยังบอกด้วยนะคะว่า ถ้าอยากได้มงให้เอาเงินมา นี่คือหนึ่งในนางงามตัวเต็งจากผู้เข้าประกวด Miss Universe Mexico ปี สองพันยี่สิบห้า เธอได้ออกมาแฉนะคะในสิ่งที่เธอเจอกับวีรกรรมที่เธอต้องเจอนะคะ ระหว่างการประกวด Miss Universe Mexico ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมิเชลนะคะ เธอได้มีการบอกว่าเธอถูกคุณลาอูลนะคะ หนึ่งในเจ้าของเวที Miss Universe และจอยส่งคนมาทำร้ายร่างกายของเธอ แถมยังบอกให้เธอจ่ายเงินด้วย ถ้าเธอต้องการที่จะเป็น Miss Universe Mexico ปี สองพันยี่สิบห้า แต่สุดท้ายมิเชลไม่ได้ยอมนะคะ มงกุฎเลยตกไปอยู่กับลูกสาวนักการเมือง ทางมิเชลนะคะ ได้ถูกคนมาดักทำลายเรื่อยๆเลย โดยมิเชลได้บอกด้วยนะคะว่าเป็นคนที่มาจากลาอูล แถมฝั่งมิเชลได้มีการบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงและมีหลักฐานทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องโกหกเพื่อให้ตัวเองเดือดร้อน แต่ทุกอย่างที่เธอพูดมันคือความจริง มิเชลได้มีการบอกด้วยนะคะว่าลาอูลน่ะก็รู้ในเรื่องที่มิเชลโดนกระทำในกอง แต่ทางฝั่งลาอูลก็นิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีเนี้ยแฟนนางงามชาวต่างชาตินะคะ มีการเรียกร้องให้ราอูลนะคะ มาตอบประเด็นคำถามเรื่องนี้ด้วยแถมเรียกหาฟาติมาแล้วก็วิกตอเรียด้วยนะคะว่าให้ออกมาสนับสนุนเพื่อเรียกร้องสิทธิของผู้หญิง แถมฝั่งมิเชลได้มีการบอกด้วยนะคะว่าเข้าใจในสิ่งที่ประเทศไทยต้องเจอนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวด Miss Universe ปีนี้ แถมยังชื่นชมด้วยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการ take action ได้แบบเร็วมาก ต่างจากกองประกวดที่เธอเคยประกวดมาก่อน แถมแฟนนางงามชาวต่างชาตินะคะ ได้มีการสนับสนุนการตั้งคำถามกับลาอูลนะคะ ในเรื่องอื่นๆอีกด้วย ส่วนตัวลิต้ากับเรื่องนี้ลิต้ามีความรู้สึกว่าเวทีการประกวดนางงามเพื่อสิทธิของผู้หญิงเนี่ยแล้วการที่ผู้หญิงมาเจอการคุกคาม เรียกร้องให้จ่ายเงินเพื่อมงกุฎเนี่ยลิต้ามีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยุติธรรมกับผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆ และการที่นางงามถูกคุกคามแบบเนี้ยเจ้าของเวทีควรที่จะ take action อะไรต่างๆนานาหรือเปล่า แต่ใดๆเลยนะคะ เหมือนได้ยินข่าวเสียหายๆจากคุณลาอูลมาริโออะไรเงี้ย คือมันมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการคุกคามอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้เนาะว่ามันแบบข้อจริงเท็จมันเป็นยังไง มันเป็นเรื่องจริงที่เขาพูดพูดกันหรือเปล่า แต่การที่นางงามออกมาแฉขนาดเนี้ยลิต้ารู้สึกว่ามันสามารถเชื่อมโยงไปในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวดเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย หรือบางทีบอสณวัฒน์อาจจะแบบไปขัดขวางต่อผลประโยชน์ของเขาหรือเปล่า เขาก็เลยสร้างข่าวในการประโคมแบบนี้ให้กับประเทศไทยอ่าสำหรับทุกคนมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะ คิดว่าการคุกคาม การจ่ายเงินเพื่อมงกุฎแบบนี้มันควรที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ทุกคนมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ